สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราเปิดคลิปกันที่ในรถนะครับ จะนั่งให้ดูเป็นอันดับแรกเลยครับ และเราจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับ Mazda ตัวนี้นะครับโฉมใหม่ล่าสุดที่ปรับเข้ามาใหม่นะครับ ว่าเขามีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ตัวเดียวกันที่อยู่กับ Isuzu นะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 แรงม้าที่เขาให้มา มันจึงเท่ากันกับ Isuzu นั่นคือ 163 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที และมีสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบถึง 2,400 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด อันนี้สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย อันนี้เรียกสั้นๆว่าที่เล็กนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเมียผมเองครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มาดู legroom headroom เป็นไงบ้างครับ ห้องผู้โดยสาร ตัวนี้ก็ headroom legroom ก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้สองสามกำปั้นมือเลยค่ะ
กว้าง
เหลือๆเลยค่ะ นั่งแบบสบายๆเลยค่ะ
แล้วบนหัวคุณ headroom เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห headroom ก็สามกำปั้นเลยค่ะ
สามกำปั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ฝั่งนี้ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ นั่นคือเลื่อนเบาะปรับลงสุดได้เท่าไหร่ครับ ลองปรับให้เขาดูหน่อยครับ ตัวนี้อันนี้เป็นเบาะผ้านะทำการตลาดสีรุ่นย่อยนะ ตัวนี้ก็จะมีตัว cab ตัวเริ่มต้นนะ มากับเครื่องยนต์ 2.2 ตัวนั้น 6 เกียร์ธรรมดา แล้วก็ตัวท็อปเครื่องยนต์ 3.0 ก็มากับ 6 เกียร์ออโต้นะ อันนั้นก็190 ม้า 450 นิวตันเมตรนะ อันนี้ก็วัสดุก็จะมีนี่ครับ อันนี้การนอนนอนให้ดูนะ บางคนชอบออกต่างจังหวัดชอบนอนเนาะ อันนี้ก็นอนปรับได้เกือบราบสุดนะ อันนี้ก็จะมีเกสใส่ของแนะนำลูกค้าหน่อย เปิดให้ลูกค้าดูหน่อย อันนี้อีซูน่าจะไม่มีตัวล็อกมาให้นะ
ค่ะ
แต่มันยังไม่ soft เนาะ แต่มันมีสองชั้นมันล็อกได้กันของหายนะ
ใช่ค่ะ
บางทีคุณผู้ชมเปิดรถไว้นะครับ ชอบเปิดรถไว้แล้วไปซื้อของนะ อันนี้มันล็อกไว้ยังไงก็ขโมยไม่ได้นะ คนชอบขโมยนะ แล้วก็ตัวนี้ที่ยังขาดไปคือตัวที่วางแก้วน้ำตรงนี้ไม่มีนะครับ หน้าจอนะหน้าจอใหม่ 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ wireless wireless คือไร้สายนะ เกียร์8สปีดลูกนี้นะครับ ผมไปขับมาแล้ว ออกตัวดีขึ้นด้วยเทอร์โบไฟฟ้านะครับเกียร์8สปีดชิดกันมากขึ้นนะ ออกตัวดี อันนี้เราไปเปิดไฟหน้าไฟท้ายท่านผู้ชมดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้คือไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ตัวนี้สวยงามทีเดียวเป็นแสงสีขาว LED ด้วยนะ ไฟตัดหมอกเป็น LED ครอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำเป็นโนมแบล็ก นี่คือไฟท้ายตัวใหม่ของ MAZDA BT 50 ก็ออกแบบเป็นเส้นใหญ่มากขึ้นนะ แต่ผมเตียงเดียวคือเส้นมันน้อยไปหน่อยนะ ของ E0 เนี่ยเป็น Triple Armor LED เส้นเล็กกว่านี้จะมี 3 เส้นใช่ไหมแต่นี้มีเส้นเดียวแต่เป็นเส้นใหญ่นะคมชัดทีเดียวครับ แต่อย่าได้เยอะกว่านี้นะจะสองเส้นก็ยังดีนะ มันจะชัดเจนมากเลยถือว่าสวยขึ้นแหละ หน้าจอผมว่ามันยังไม่คมเท่าไหร่นะผมว่าผมอยากได้คมกว่านี้นะแต่ว่าโอเคแหละมีองศาของรถมีโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีเลขคาร์ดได้ตัวนี้ก็ กล้องเครื่องพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะ เนี่ยกล้องเนี่ย สามารถที่จะ เปิดปิดเส้นกะระยะได้ถ้าไม่ใช้งานก็ปิดนะกล้องถือว่าชัดทีเดียวนะกล้องนะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะปรับระดับได้สี่ทิศทางมาพร้อมสปอร์ตเป็นในคิมนะถ้ารถเกียร์ฝั่งซ้ายจะเป็นรถเกียร์ฝั่งขวาจะเป็นเพิ่มเกียร์นะตอนนี้ก็จะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเปิดปิดได้จากฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เป็นในเรื่องที่ปัดน้ำฝนออโต้นะที่หนขึ้นมีอยู่หน้าสี่หลังสี่นะครบเลยนี่ 1 2ตรงนี้แล้วก็3 4ตรงนู้นหลังก็มี4นะเสา B 1แล้วก็ด้านบน1อันนี้ก็2แล้วก็ USB มีมาให้ ก็ Type C ด้วยนะ1ตำแหน่งแล้วก็ Power Rate 12 โวลต์1ตำแหน่งเกียร์8สปีดลูกใหม่ตรงนี้ก็ช่วยระบบลงเขาอันนี้ก็ที่ปิดเปิดปิดเซ็นเซอร์ยังไม่มี wireless charge มาให้รุ่นนี้ ก็ถือว่าต้องรอโฉมถัดไปหรือเปล่ากระจกนะครับยังไม่ตัดแสงออโต้นะ นี่ตอนนี้ที่ใส่แว่นตามีมาให้ไฟเนี่ยยังเป็นหลอดโฉมเนี่ยก็อีซูเลยนะแล้วก็ belt เนี่ยสามารถสูงต่ำได้นะสามารถลดลงสูงต่ำได้ปรับระดับได้ถือว่าโอเค อันนี้ก็แผงข้างประตูนะตัวนี้ก็ ปรับไฟฟ้าได้อันนี้ก็ตัวนี้ปรับนะครับปรับโยกขึ้นโยกลงทำให้เนื้อกระจกนี้ขึ้นลงได้อันนี้ก็ปรับขับไฟฟ้าอันนี้ก็ล็อกรถกดล็อกรถอันนี้ก็กดจมไว้กระจกฝั่งผู้โดยสารแถบนี้ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นจะไม่สามารถเลื่อนขึ้นลงได้กันเด็กเล่นเนาะอันนี้ก็ออโต้ฝั่งเดียวฝั่งคนขับนะพร้อมระบบกันหนีบด้วยอันนี้ก็ยังไม่ออโต้นะทั้งสี่อันยังไม่ออโต้นะอันนี้ก็ auto stop นะครับ auto stop การใช้งานคือเหยียบเบรกนะครับตอนติดไฟแดงมันจะดับนะอันนี้ก็เครื่องยนต์ดับแล้วไม่ต้องตกใจแอร์เครื่องเสียงทำงานปกติเพราะว่าดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้เวลาออกตัวก็รถจะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ DPF Diesel Particulate Filter ทำงานกึ่งออโต้นะกึ่งอัตโนมัติก็คือถ้ามันวิ่งประจำความร้อนถึงมันจะ กำจัดเขม่าให้เราอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเราวิ่งน้อยมันจะเตือนให้เรากำจัดเขม่าอันนี้ก็ traction อันนี้ก็ที่วางเหรียญน้อยๆอันนี้ก็ยังไม่มีที่วาง แก้วน้ำอย่างที่ผมบอกไล่ฟ้าทางด้านหน้าไม่มีมีเฉพาะด้านหลังอย่างเดียว รถควันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามีเฉพาะด้านหลังด้านหน้าไม่มีตัวท็อปให้หน้าหลังเลย เราจะให้ผู้โดยสารขึ้นไปนั่งนะอันนี้ก็ ปรับได้6ทิศทางนะตัวนี้ปรับมือ6ทิศทางตัวท็อปปรับไฟฟ้า8ทิศทางตัวท็อปจะอยู่ในตัว 3.0 ไม่ว่าจะเป็นขับ2หรือขับ4นะอันนี้ก็ปรับเอนได้นะครับปรับเอนไปมาได้พวงมาลัยนะครับปรับระดับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงสแกนด้วยเสียงรับสายวางสายฝั่งขวาเป็น cruise control ถ้าเป็นตัวท็อปได้ Adaptive Cruise Control นะตัวนี้ก็เนี่ยที่เด่นๆจะมีประมาณนี้นั่งไปแล้วรู้สึกยังไงครับ โอกระชับไหม
โอ้กระชับค่ะ
โอกระชับนะครับ แล้วก็จะเบาะมันเป็นเบาะผ้าเนาะมันนิ่มอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าคุณมีทุนทรัพย์มากพอคุณก็ไปหุ้มได้นะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับวัสดุ soft touch ตรงนี้นะครับ legroom headroom เป็นไงบ้างครับ
เหลือๆค่ะสบายๆเลย
บนหัวนะครับเหลือ 2-3 กำปั้นนะแล้วก็บนหัวเข่า
ค่ะ สามกำปั้นมือค่ะ
เหลือๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆอันนี้ขึ้นมานั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ลูกค้าฟังที่หลังเนาะด้านหลังมีอะไรบ้างขึ้นมานั่งแล้วพื้นที่นะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับนี่นะครับ หัวเข่าเป็นไงบ้างครับติดไหม
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดนะครับ แล้วก็บนหัวเป็นไงบ้าง
ก็กว้างค่ะ
เหลือเยอะนะครับ
เหลือเยอะค่ะ
ครับเหลือเยอะมาก ที่จับมีหน้าสีหลังสีนะนี่1 2แล้วก็3นะครับ3ตรงนี้แล้วก็4ตรงนี้นะมี4จุด โอเค ที่อธิบายลูกค้าหน่อยด้านหลังมีอะไรบ้าง
ด้านหลังมี
ที่ใส่แกงมีอะไรบ้างตอนนี้แอร์นะแอร์ก็แอร์ก่อนกันเลย
แอร์ ที่เซละอันนี้ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะฝั่งนี้ไม่มีเนาะมีแต่ฝั่งนู้น
ค่ะมีฝั่งเดียวค่ะฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ
ฝั่ง อันนี้ห้อยแกงนะห้อยแกงห้อยอะไรได้หมด4
ค่ะ
โลนะทำเกินนี้แอร์หลังมีไหมแอร์หลัง
แอร์หลังมีนะคะ
มีเนาะ นี่มี อันนี้ก็แอร์หลังเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ
ได้ค่ะปรับได้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกกลิ้ง ปรับสูงต่ำนะครับ เข้าออกได้แล้วก็ตัวนี้เป็นแกะให้ลูกค้าดูหน่อย type อะไร type A หรือ
ค่ะ
type C อันนี้เป็น type C นะ type C เลยถือว่าโอเคตอบโจทย์มากๆที่ใส่ของฝั่งนี้มี2ฝั่งเลยนะมีนู่นกับนู่นนะโอเคอันนี้แอร์แบ็กมี6ใบนะคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลม เปิดที่วางแก้วน้ำมาให้ดูนะครับมีที่ใส่2ช่องนะที่วางแก้วน้ำอันนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะมีไร้ฝ้าเฉพาะด้านหลังนะไร้ฝ้าด้านหน้าไม่มีนะครับอันนี้ถือว่า อันนี้ก็เบาะตัวนี้ปรับขึ้นลงได้นะกดจากด้านข้างนะกดจากด้านข้างแล้วก็เอาขึ้นลงเลยแม่ นะครับเลื่อนลงได้ นี่เห็นไหมตัวนี้ก็ปรับได้นะตัวนี้ก็ปรับได้นะปรับเนี่ยปรับขึ้นลงได้ ตามสรีระของแต่ละคนเลย อันนี้ก็ belt ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะ belt นะปรับระดับสูงต่ำได้ถือว่าโอเค เพราะว่าสรีระของเรามันไม่เท่ากันเนาะท่านผู้ชม อันนี้ ตอนหน้านะลืมเก็บให้นะตัวนี้ มีไฟมีเป็นแบบ LED ด้วยแต่ฝั่งโน้นมีอะไรไหมเดี๋ยวเราพาไปดู มีไฟครับมีไฟคู่หน้าเลยเวลาเปิดมันก็จะเปิดนะเวลาปิดกระจกไฟก็จะปิดนะมันเป็นระบบของเขาเนาะอันนี้วัสดุก็ให้มาโอเคนะ soft touch นิ่มดี อันนี้ก็ที่ใส่แว่นตามีมาให้ไฟหัวเก๋งมีมาให้ โอเคเลยปิดก็กดตรงนี้นะกดปิด แล้วก็นี่ปิดไฟนี่ไฟตรงกลาง โอเคเลยเดี๋ยวไปดูท้ายรถดีกว่ามีอะไรกันบ้าง นี่คือท้ายรถนะท้ายรถก็จะออกแบบใหม่แต่ว่าใหม่ก็ไม่ใหม่มันก็จะมีกลิ่นอายของตัวเก่าคือเวิ้งตรงนี้แล้วก็ตัวที่ว่ามัน เป็นหลุมๆตรงนี้ก็ให้อารมณ์ แบบใหม่แน่นอนเพราะว่ารถวิ่งตามมาทรงใหม่ตัวนี้เพราะว่าไม่เหมือนใครเนาะมันเป็นเหมือน เขี้ยวฟันยังไงไม่รู้ตัวนี้เนาะสามเขี้ยวแล้วก็จะมี VTS 10ปักไว้แบบโครเมียมแล้วก็ไฟท้ายเราพาไปเปิดให้ดูเนาะ ก็ลายไกด์ก็เป็น LED นะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นหลอดหมดเลยไฟเลี้ยวไฟถอย แล้วก็มากับเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดนะด้านหน้าไม่มีถ้าเป็น ด้านหน้าเนี่ยจะให้ตัวท็อป 3.0 นะจะมีหน้า4หลัง4เลย อันนั้นความปลอดภัยจัดเต็มเลยตัวนั้นเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวเรารีวิวให้ฟังอีกทีแล้วเราไปเปิดฝาท้ายดูว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้มาสด้าขนาดใหญ่นะโครเมียมอันนี้ก็มือเปิดแบบโครเมียมแล้วก็เปิดลงมานี่โอเคไม่มีซี่ลีฟมาให้ก็ไม่เป็นไรติดตั้งเพิ่มเติมได้พวกนี้มาดูล้อและยางกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรกันมา ล้อและยางมากับ Bridgestone Dueler High Terrain ซีรีส์ยาง265 60 R18 แหนบเป็นแบบ3แผ่นเหนือเพลานะนี่แหนบบรรทุกอยู่ตรงนี้นะแหนบบรรทุก มันก็จะให้อารมณ์เนี่ยแหนบบรรทุกก็นิ่มนวลแหละ โช้คอยู่ด้านในนะโช้ค absorber นะด้านในนะ จะไม่ได้วางนอกเชสซีนะจะวางด้านในโช้คตัวนี้นะ แล้วก็ การเชื่อมต่อเหล็กเป็นแบบแผ่นเดียวนะ ไม่แน่ใจว่า high tensile steel หรือเปล่านะตัวนี้นะแต่ว่าเป็นแผ่นเดียวเจาะรูไว้ตัวนี้เนี่ยก็ซับแรงเวลาเกิดเหตุไม่คาดฝันก็จะซับแรงให้เรานะเขาเจาะไว้ก็บังโคลนตัวนี้ก็ปลูมาอย่างดีนะเรียบดีเก็บงานละเอียดดีเนี่ยตัวนี้ปลูนะครับภายในบันไดค่ามีมาให้แหละเป็นตัวยกสูงแล้วก็เนี่ยกันโคลนหน้าหลังมีมาให้เนี่ยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็มีมาให้ตรงนี้เลยทางด้านหน้าและด้านหลังเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านหน้ามีอะไรบ้าง ด้านหน้ามากับดิสเบรก ทั้งคู่หน้าเลยมากับครีประบายความร้อนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นครอบนะ เราไม่ได้เห็นนานนะไอ้ครอบแบบนี้เนาะ ก็มาด้ากลับมาอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นเรียบๆไปเลยเนาะตัวเก่าแล้วก็อันนี้ก็กันโคลนตัวนี้ก็กันโคลนทางด้านหน้าและด้านหลังเลยแล้วก็ตัวนี้หุ้มไม่มิดเหมือนด้านหลังนะด้านหลังมิดกว่าเนาะอันนี้ก็หุ้มเปิดไว้ ก็จะเป็นอันนี้คอม้าแบบเด็กนะแล้วก็ สปริงขนาด ใหญ่เลยสปริงนะตัวนี้ แล้วก็ ตัวด้านหน้าอิสระปีกนกคู่นะปีกนก2ชั้น คอยสปริงเหล็กกันโคลงและโช้คอัพแก๊สเนาะมีมาให้ก็ถือว่า ตอบโจทย์โอเคเลยครับนิ่มนวลแหละ การเข้าโค้งก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้มี traction มาช่วยในการเข้าโค้งนะ ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ด้านหน้ามากับ ตัวเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติที่เปิดปิดน้ำฝนอัตโนมัติแอร์แบ็กมี2ใบนะ คือคู่หน้าก็ถือว่ายัง แข่งขันนะครับ น่าจะเหนื่อยนะครับมาด้าวางราคามาก็ถือว่าขายได้แหละ แต่ขายได้มากน้อยขนาดไหนผมไม่รู้ แต่รู้ว่าเหนื่อยแทนมาด้านะครับแต่ว่าสวยขึ้นไหมสวยขึ้น แต่ตัวท็อปเนี่ยฟาดไป1.3 ล้านนะครับ1.3 ล้านกว่านะ ตัวท็อปนี่ผมคิดว่าเหนื่อยเลยแหละนะครับ แต่ว่าเขาขอที่เขาให้มา paddle shift นะอย่างเงี้ย RCDB ที่ว่าเข้ามาอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค แต่ว่าก็ได้อยู่นะเครื่องยนต์ใหญ่ 3.0 190 ม้า 450 นิวตันเมตรก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับคนที่ชอบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติก็อยู่ในตัวท็อปเครื่องยนต์ 3.0 ราคา1.3 ล้านนะครับอ่ะไปชั่งน้ำหนักดูกันเองว่าคุณควรซื้อหรือไม่แต่ผมคิดว่าสวยขึ้น แต่จะซื้อไม่ซื้ออยู่ที่คุณนั่นแหละ คอมเมนต์กันมาได้ครับว่ารถคันนี้สวยไม่สวย ถูกใจไม่ถูกใจยังไงนะครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยครับมาด้าชอยเอราวันจังหวัดนครปฐมสนใจรถเชิญที่โชว์รูมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ